ราศีมีนก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่จะมีโชคมีลาภในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นหยิบจับทำอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองจะหาง่ายการงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนท่าน เรียกว่าคนที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนกุมภาเป็นเดือนที่ดี ในเรื่องของการงานก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรมีคนคอยช่วยเหลือท่านจะมีงานเด่นๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานใหม่ๆก็จะมีเข้ามาเสริม ในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำท่านก็ยิ่งมีโอกาสได้รับเงินรับทองเรียกว่าคุ้มค่ากับการที่ท่านเคยรอคอยในเรื่องของการงานบางสิ่งบางอย่างนั้นจะมีงานยากๆเข้ามาหาท่านแต่ท่านก็สามารถ ทำได้ด้วยความสามารถของท่านในเรื่องของการงานจะไม่มีการสะดุด ไม่มีการติดขัดท่านยิ่งขยันในช่วงนี้ก็ยิ่งมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองอีกด้วย ในเรื่องของการงานบางคนที่มีความเบื่อหน่ายมีการท้อถอยในช่วงก่อนนั้นก็จะหายไป ในช่วงต่อไปนี้จะมีความมานะมีความอดทนมีความบุกเบิก เรียกว่างานที่ท่านจะทำนั้นก็มีความสำเร็จอยู่เสมอ ในเรื่องของการงานในช่วงก่อนนั้นในช่วงของเดือนที่แล้วรู้สึกว่าชาวราศีมีน จะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่รวมถึงกระทั่ง งานส่วนรวมก็ไม่ได้ผลทำอะไรก็มีคนคอยติเตียนหรือว่ามีคนคอยขัดขวางจึงทำให้ชาวราศี มีนนั้นไม่ค่อยมีความสำเร็จในเรื่องของการงาน รวมถึงในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นถือว่า หยิบจับทำอะไรก็มีการติดขัดอยู่เสมออยากได้อะไรก็ไม่ได้ในเรื่องของการเงินการทองจะไม่ค่อยมี ในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านมีการติดขัดอยู่บ้าง แต่ต่อจากนี้ไปพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนกุมภา นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 13 จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกุม จึงทำให้ชาวราศีมีนนั้น มีการเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาการงานก็จะดีเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกมากมาย งานที่ท่านทำอยู่นี่นั่นก็จะเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยบางคนก็มาร่วมในเรื่องของการทำงานด้วย งานที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าจะมีการแบ่งเบา ภาระอันยิ่งใหญ่นั้น บางสิ่งบางอย่างก็จะคลี่คลายหายไปงานที่เหน็ดเหนื่อยยุ่งยากก็จะมีคนช่วยประคับประคองให้งานนั้นดำเนินไปได้ด้วยดี ในเรื่องการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนท่านอีกด้วยถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัว ไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงของเดือนกุมภานี้นั้นก็ถือว่าจะมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆ ท่านยิ่งขยันยิ่งทำในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีเงินมีทอง เรียกว่าจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป การเงินก็จะหาง่ายในช่วงนี้หยิบจับทำอะไร ในช่วงของเดือนกุมภาก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองจะหาง่าย ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมีนนั้นดวงท่านดีแล้วเปิดรับแต่สิ่งดีๆเงินจะไหลนองทองจะไหลมาหาท่านอีกด้วย ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 13 ที่มีดาว พระเสาร์นั้นเข้าสู่ในราศีมีนอีกหนึ่งดวงอันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีมีน มีความสดใสอีกครั้งหยิบจับทำอะไรมีความสำเร็จงานหาง่ายเงินหาคล่อง ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้โชคลาภก็จะมีท่านจะลองเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็พอได้ แต่ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานก็เปรียบเสมือนท่านดวงดีอีกเช่นเดียวกันเงินจะหาง่ายในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ตลอดเวลา ในเรื่องคู่รักคู่ครองคนที่เกิดอยู่ในราศีมีนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆหรือว่าเพิ่งรู้จักมักกี่จะมีโชคมีลาภ จะมีของฝันของฝากมาให้ซึ่งกันและกันถือว่าความรักของท่านก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกุมภานี้นั่นก็ถือว่าความรักมีความสดใสทำอะไรก็มีโชคมีลาภ บางคนนั้นที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีบุตรเต็มบ้านมีล้านเต็มเมืองก็ว่าได้ในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็มีอยู่บ้างบางทีบางครั้งก็ให้ชาวราศีมีนคอยระมัดระวัง ในเรื่องของสุขภาพอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ในช่วงของปลายปลายเดือน กุมภาพันธ์นี้นั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ แต่ในเรื่องของการงานดีจะดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วเรียกว่าชาวราศีมีนหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะ เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านบางคนชอบเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขาย ท่านก็จะขายดิบขายดีการลงทุนในช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้กำไรที่งดงาม งานที่ท่านทำนั้นบางทีบางครั้งท่านเคยนึกท้อว่าทำไม่ได้แต่ต่อจากนี้ไปท่านก็จะทำได้และมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกด้วย งานจะมีความสำเร็จเงินก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสาย อยากได้อะไรในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในราศีมีนก็ย่อม จะทำได้เงินจะไหลนองทองจะไหลมาการลงทุนถือว่ามีความสดใส ทำอะไรก็มีโชคมีโอกาสเพราะฉะนั้นในท่านรีบตัดสินใจ ทำได้เลยในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมีนนั้นโอกาสทองมาถึงแล้วโชคลาภก็เปิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดอยู่ในราศีมีน ดวงของท่านจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีโชคลาภก็จะมีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่น ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 23 จะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกุม อันนี้ชาวราศีมีนก็จะมีการกระทบกระเทือนอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงที่ดาวพระอังคารนั้นเข้าสู่ราศีกุมนี้อาจจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ท่านมีทั้งรายรับและก็รายจ่าย เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นท่านจะหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่านท่านยิ่งขยันยิ่งทำในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งรวยในช่วงนี้บางคนร่ำรวยรวยแล้วรวยอีกก็มีก็ถือว่าดวงของชาวราศีมีนนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยบางสิ่งบางอย่างท่านต้องระมัดระวังไว้บ้าง ด้วยโรคเก่าๆอาจจะมีกำเริบเกิดขึ้นก็ได้ท่านระวังไว้แต่สำหรับคนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวภูมิต้านทานของท่านจะดีจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยสุขภาพแข็งแรง ในช่วงนี้นอกเสียจากคนที่สูงอายุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ ในเรื่องของโรคเก่าๆโรคที่ติดเนื้อติดตัวอาจจะมีเกิดขึ้นได้ความดันไขมันเบาหวานหรือว่า ภูมิแพ้อันนี้ชาวราศีมีนก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างในเรื่องของอุบัติเหตุก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างก็ไม่เกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะเกิดขึ้น การทำนายนั้นเราทำนายโดยส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้น ก็ย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังที่ติดตามกับช่องของเราในครั้งนี้ด้วยถ้าหากว่าเห็นดีเห็นงามท่านก็อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราในครั้งนี้จงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินก็ให้หาง่าย งานก็ให้หาคล่องทำอะไรก็ให้มีความสำเร็จในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี